สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเจ้าตัว ไอ พี Camera นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสามเสา จะใช้แอป YOOSEE ในการเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้ากล้องรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีปุ่มรีเซ็ตให้อยู่ใต้หัวกล้องนะคะ ก็คือปุ่มนี้กดแช่ค้างไว้เพื่อรีเซ็ตได้เลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ถ้าเรารีเซ็ตเจ้าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเข้าไปที่แอป YOOSEE นะคะ เข้าไปที่การเชื่อมต่อผ่านไลน์นะคะ แล้วก็ให้เรากดตกลงนะคะ พอเรากดตกลงเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่ไว้คุยภายหลังนะคะ กดเครื่องหมายบวกตรงกลาง เครือข่ายอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัส Wi-Fi ของเราได้เลย พอเราใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดที่ตรงนี้นะคะ ไปที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกรหัสของตัวกล้องนะคะ จะเป็น จี ดับเบิลยู นะคะ ตามด้วยตัวเลขนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราไปที่แอป YOOSEE นะคะ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
เจ้าตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
เท่านี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย ตัวนี้คือการเชื่อมต่อที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เท่ากับว่าเราก็จะตั้งชื่อกล้องของเรานะคะ ว่าเราต้องการชื่อตั้งชื่อกล้องเป็นอะไรนะคะ ตั้งชื่อกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้กล้องได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย ลูกค้าสามารถ control เจ้าตัวกล้องจากหน้าหน้าจอได้เลยนะคะ ตรงนี้ ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถสนทนาโต้ตอบกันผ่านกล้องได้ที่ปุ่มไมโครโฟนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถบันทึกผ่าน Memory Card ได้โดยการเสียบ Memory Card ที่ด้านใต้ของตัวกล้องนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวกล้องเองเนี่ยเขาจะมีไฟอินฟราเรดจุดๆตรงนี้นะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับการมองเห็นภาพในเวลากลางคืนนะคะ ตัวนี้จะมองเห็นภาพในเวลากลางคืนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และตัวนี้นะคะเขาจะมีโหมดติดตามการเคลื่อนไหวให้ด้วยนะคะ โดยที่เราสามารถเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ พอเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเนี่ย มันจะมีโหมดการติดตามวัตถุนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเปิดได้เลยนะคะ เขาก็จะติดตามการเคลื่อนไหวให้เราเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนนะคะ เขาก็จะติดตามนะคะ เขาก็จะหันตามเราทันทีเลยนะคะ ลองดูอีกทีนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งการแจ้งเตือนให้ได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ สอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้ทางแอปพลิเคชันของ Lazada ได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่พร้อมคอยให้คำปรึกษาและให้การบริการลูกค้าอยู่เลยนะคะ